ข้อที่ หกสิบเจ็ด นะครับ โจทย์ให้ฟังก์ชัน n มาโดยที่ n ฟังก์ชัน n จะถ้าเท่ากับ หนึ่ง ถ้า n เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ฟังก์ชัน n เท่ากับฟังก์ชัน n ลบหนึ่งบวกกับ n ลบหนึ่งเมื่อ n มากกว่า หนึ่ง นะครับ จงหาฟังก์ชัน หนึ่งร้อย ก็คือ f หนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบเก้า บวกกับฟังก์ชันของ เก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่ง เก้าสิบเก้า ก็คือ เก้าสิบแปด บวกกับฟังก์ชัน เก้าสิบเจ็ด นะครับ เอ๊ะ เก้าสิบแปด ซึ่งฟังก์ชัน เก้าสิบแปด ก็เรียก เก้าสิบเจ็ด กับไปเรียกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชัน สอง ก็จะเรียกเลข หนึ่ง กับฟังก์ชัน หนึ่ง นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน หนึ่ง ฟังก์ชัน หนึ่ง ก็จะเรียกเลข หนึ่ง มานะครับ มันก็คือ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ก็คือฟังก์ชัน หนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก สอง บวก จุด จุด ไปถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ก็คือ หนึ่ง บวก ตรงนี้ก็จะมี เก้าสิบเก้า ตัวนะครับ ก็จะใช้สูตรลัด เก้าสิบเก้า บวก ก็คือคำตอบมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวกกับ เก้าสิบเก้า คูณ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่ง บวกกับ สี่พันห้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับผม ตอบข้อขอไข่นะครับ